เพราะว่ามันต้องขยายม่านตา ถ้าขยายม่านตาปุ๊บทีนี้มันจะสู้แสงไม่ได้แล้ว
ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ผมเองก็คิดว่าจะไปไปวัดไร่ขิง เพราะว่าปกติแล้ว ที่บ้านคุณแม่เรื่องสายตาเนี่ยก็เคยไปรักษาอยู่ที่นั่น แล้วก็โอเค นะครับ แต่โรงแรมเอ่อโรงแรม โรงพยาบาลปริ้นเนี่ยนะครับมีความมีวัตถุประสงค์คือ อยากจะช่วยเหลือพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ อยากจะอยากจะรักษาให้ฟรี บอกคุณบิณฑ์พามาเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรเลยผมจัดการให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ารักษาจะเท่าไหร่กันแล้วแต่โรงพยาบาลจัดการให้หมด ผมรู้สึกโอ้โหซาบซึ้งมากเลยบอก ให้ลูกน้องโทรไปบอกพี่แสงสุรีบอกพี่เตรียมตัวเลยนะครับ เพราะว่าทางโรงแรมโรงพยาบาลปริ้นเนี่ยเขาจัดการที่จะรักษาให้ฟรีโอ้ตอนนี้ก็ดีใจเลยนัดมาวันนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าอีกไม่เกินสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็น่าจะทุกอย่างจะเรียบร้อย แล้วพี่จะกลับไปเป็นนักร้องที่โด่งดังเหมือนเดิมเมื่อกี้แต่งเพลงไปแล้วหนึ่งเพลงด้วย
ครับ
นะครับ ก็ยังไงก็ผมว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่พี่เขาด้วยนะครับ พอห้องพี่เขารู้ผมเข้าไปมีแล้ว พระเต็มเลยโหในห้องมีพระหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนผู้ที่อยู่ในธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะครับถ้าว่าให้วันนั้นเนี่ยผมได้ไปเจอกับพี่เขาและให้เจอเอ่อโรงพยาบาลดีๆที่ไม่เก็บค่ารักษาพี่ด้วยนะครับผม
ขออนุญาตถามพี่แสงครับก่อนหน้านี้ที่พี่บิณฑ์จะลงพื้นที่ช่วยเหลืออะไรเงี้ยเห็นว่าพี่บิณฑ์บอกว่าเราเปิดบ้านรอรับเนี่ยเราทราบข่าวมาก่อนเหรอครับว่าพี่บิณฑ์จะลงไปช่วยเหลือ
ครับผม ไม่รู้ครับ
อืม
ไม่รู้คือผมมัวแต่ไปอยู่บ้านนอกทีนี้ผมมาพอดีดวงดวงของผมอะหรือวาสนาผมก็ไม่รู้ ทีนี้ จะรู้อีกตอนหนึ่งที่เขาไปแจกผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากที่ยากไร้ในซอยผมก็เลย ผมก็เลยโผล่ออกมาที่หน้าบ้านนะครับ ไปไปยืนรอไปยืนรอที่ เจ้านายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับ เจ้านายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ที่เสด็จผ่านไป เขาเห็นผมพอดีแต่เขายังไม่รู้จักผมเพราะผมปิดแบบนี้แล้วก็ ผมก็เลยถามว่าเขาจำผมได้ไหมผมสวัสดีก่อนสวัสดีครับ เจ้านายสวัสดีครับบอกใครเนี่ย ผมก็เลยถามเขาว่าจำผมได้ไหม ทีนี้เขาบอก ก็ลอง เขาพูดว่าจำไม่ได้หรือไงเนี่ยไม่เห็นเพราะพี่ปิดหน้าอะไรเงี้ยผมก็เอาหน้าออกแล้วผมก็ร้องเพลงเขาฟังเพลงนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้แล้วเขาก็ช่วยร้องกันใหญ่เลยทีนี้ครับก็สนุกกันอยู่พักหนึ่งครับ
ร้องร้องร้องเพลงอะไรคะตอนนั้น
เขาร้องเพลง รักสาวเสื้อลายผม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 ขึ้นต้นก่อน น้องใส่เสื้อลายใช้ไลจึงหนอโฉมยงเขาก็ขึ้นเลยจมูกน้องนางก็ดู
จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งเหมือนวงรูปเขียว
คิ้วโค้งเหมือนวงลูกเขียว สาวใดว่าสวย
สาวใดว่าสวยสวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยว
สวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสียวเขาเล่าดีกับผมอีก
ใส่เสื้อดอกลายสิเป็นเพลงที่ผมขอบอกตรงว่าเมื่อก่อนผมไปไปไปโชว์ตัวที่ไหนกันแล้วแต่เนี่ยสาวเสื้อลายหิ้วกระเป๋า
ครับ
ผมจะร้องประจำ แล้วเป็นเอาเอาเอาเขาเรียกว่าเอาเสียงเพลง แล้วก็เสียงนักร้องของพี่แสงสุรีเนี่ยไปใช้มาตลอดหลายสิบปี จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอพี่แสงสุรีผมต้องตอบแทนบุญคุณสิ่งหนึ่งที่เอาเพลงพี่ก็ไปร้องนะครับแล้ววันนั้นผมก็ได้เจอแล้วและคิดในใจว่าผมจะต้องดูแลพี่เขาต้องช่วยเหลือเขาจนกระทั่งวันนี้พามารักษาเรื่องตาเรื่องความเป็นอยู่นั้นเดี๋ยวอนาคตต่อไปข้างหน้าแล้วผมจะดูว่าสิ่งหนึ่งจะอะไรบ้างเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเห็นบอกว่าเจ้าของบ้านยกให้แล้ว
ครับ
เราจะเข้าไปปรับปรุงเราจะทำให้ดีขึ้นเราจะเอาแบบที่อยู่ให้ให้สมกับว่านี่คือนักร้องเคยได้แฟนเสียงทองคำไหม
เคยได้รับโล่ทองคำ จากพระหัตถ์ขององค์สมเด็จพระเทพในลูกทุ่งกึ่งศตวรรษครับ
ได้เลยนะฮะ
โล่ทองคำเนี่ยครับเป็นเป็น
โล่ทองคำจาก
เป็นศิลปินที่เป็นนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมที่ อ่า ท่านเสด็จไปทอดพระเนตรด้วยตัวเองด้วยครับแล้วก็มอบให้ด้วยมือตัวเอง
องค์พระ องค์พระเทพใช่ไหมครับ
ครับครับผม
นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความเป็นอยู่ของเขาให้ดี นะครับทั้งเรื่องห้องนอนห้องน้ำ ห้องรับแขกเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับแล้วก็ มาดูนี่ว่าเนี่ยความเป็นอยู่พี่เป็นอย่างนี้และอีกประมาณสักสองหรือสามเดือนข้างหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นะ
รู้สึกไงบ้างครับว่าอาการจะ
มันตอนแรกก็ไปร้องเพลงอยู่ดีๆนี่แหละครับที่ภาคเหนือที่ จังหวัด พะเยาทีนี้มาปลายเดือนอ่ะปลายเดือนปลายเดือนกุมภา ว่าโรคโควิดกำลังจะลงแล้วพอดีตาเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้หรือว่าอะไรมันเข้าตาหรือว่าเกลือเข้าตาทำไมมันแสบทำไมมันมัวทำไมมันพร่ามองอะไรไม่เห็นทีนี้ก็เริ่มมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย ตัวหนังสืออะไรที่เขาเขียนขึ้นไปบนเวทีอะไรไม่เห็นครับ ก็ไม่เห็นจริงๆทางขวานะ
กี่ปีแล้วคะอา
เพิ่งเป็นเพิ่งเป็นเมื่อตอนกุมภาเดือนกุมภาเนี่ยที่ว่าเลนตามหลุดอ่ะ มันมีจะได้โผล่มาที่คุณหมอก็บอกว่าตะกี้เนี่ยก็
แล้วก่อนหน้านี้ได้เข้ารักษาไปตรงไปตรวจไหมครับตอนเขารู้ตัวเองว่าเรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
เช็คดู ไปตรวจอ๋อที่มองไม่เห็นแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ที่มหาชัยก่อนก่อนจะก่อนจะก่อนที่จะพบเจ้านายที่ไปที่บ้านอ่ะก่อนที่จะพบ
ว่าเป็นอะไร
เขาหมอบอกว่าเลนตามหลุดเลนตามหลุดที่ไม่มีไม่มีเห็นจะได้โผล่มา
ก็คือเห็นมัวมัว
ทีนี้เขาให้ผมไปหาประวัติที่ผมเคยไปรักษาที่วัดไร่ขิง วันนี้เจ้านายเขาไปเที่ยวก่อนทีนี้ผมก็เลยยังไม่ได้ไปอะไรครับมาที่นี่เลย
อย่างนั้นตอนนั้นคือมอง
โอ้หงุดหงิดครับเดินไปไหนมันก็สะดุดอ่ะ พอดีก็ไปร้องเพลงไม่ได้โควิดมันลงไงพอดีพอดีเลย ก็เลยหยุดไปเลยปริยายเนาะ
เอาปกติถ้าไม่มีโควิดนี่ร้องเพลงอยู่เหมือนกันนะฮะ
ก็ร้องครับเพราะว่าก็ต้องร้องครับเพื่อ
ร้องที่ไหนฮะ
ไปตามงานวัดเนี่ยครับไปในป่องในป่างานงานวัดที่แถว
ได้คืนละกี่หมื่นครับ
<laughs> ก็มีห้าพันหกพันหมื่นนึงอะไรเนี่ยแล้วแต่ไกลใกล้
วันนี้เรามาเข้าการตรวจแล้วสำหรับตัวพี่แสงเองมีความหวังว่าจะกลับมา มองเห็นได้ชัดเหมือนเดิมยังไงบ้างครับพี่
คิดว่าต้องสร้างชีวิตใหม่ผมแน่นอนมองเห็นแน่นอนเพราะคุณหมอ บอกมาแล้วครับ บอกมาแล้ว
รู้สึกไงบ้างจะกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจครับดีใจจริงๆครับ มันผู้ภาคภูมิใจ ดีใจมากเลยเพราะว่า ถ้าเรามองเห็นมันอะไรมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับจะไม่ลำบาก เขาคนที่ นั่นอีกครับ
อยากบอกอะไรกับพี่บิณฑ์บ้างคะ
ก็อยากบอกเจ้านายทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือผมในครั้งนี้ก็เหมือนกับให้ได้ช่วยชีวิตใหม่ผมอีกครั้งหนึ่งได้มองเห็น นะครับ นี่นะครับจากใจ
พี่แสงมีความกังวลไหมครับเพราะว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยแล้วตอนเนี้ย
มีกังวลนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเบาเบาหวานผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็น
มันขึ้นอยู่กับสุขภาพ เป็นแค่อันเดียวใช่ไหมครับ
มีมีแค่เบาหวานใช่ไหมคะ
เบาหวาน
อ่าพี่บิณฑ์นะคะจากปฏิจากปาฏิหาริย์เพลงในวันนั้นจนถึงวันนี้เรา
ความ
ได้มาช่วยคุณอาจน สำเร็จลุล่วง
นี่ก็เนี่ยฮะถึงบอกว่าเป็นอะไรที่ผมอยากจะตอบแทนบุญคุณด้วยที่เอาเพลงเอาไปร้องเอาเงินมากินไม่ต้องไม่รู้กี่ล้านแล้วนะฮะ ไม่เจอพี่แสงสุรีครั้งหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้วผมนึกถึงคนแรกเลยแสงสุรีรุ่งโรจน์วันเกิดผมยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
อืม อืม
นะครับจะถึงอยู่วันสองวันนี้แล้ว ผมติดต่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ไปร้องเพลงให้ผมฟัง
อืมสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
ครับ
แล้วพี่เขาก็มาแบบโอ้โหใส่รองเลยครับใส่สูทนั่งแบบโอ้โหนึกในใจ โอ้โหพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์นี่มีฐานะ แต่งตัวดีแบบโอ้โหใส่สูทคนอื่นก็ใส่ธรรมดาแต่นี่ใส่สูทแบบนั่ง แล้วก็ให้ร้องเพลงอยู่สองสามเพลงผมรู้สึกโอ้โหดีใจมาก วันนั้นศิลปินลูกทุ่งทั้งหมดเลยเป็นที่ผมชื่นชอบทั้งหมดเลยมาอยู่ในนั้นประมาณสิบกว่าคน นะครับผมอยากจะให้กลับมาร้องเพลงอยากจะมอบ เอ่อสินน้ำใจให้กับพี่ๆเขานะครับถ้ามีโอกาสนะฮะว่าจะจัดงานหรืออะไรก็แล้วแต่นักร้องพวกนี้นะครับยังมีคุณภาพอยู่
อืม
นะครับยังยังอยากที่จะร้องเพลงอยู่แต่ไม่มีใครที่จะจ้าง ไม่มีใครที่จะให้ลงไปร้องเพลง นะครับเอาพวกเขากลับมาครับเขาจะได้มีฐานะความอยู่ที่ดีขึ้นนะครับจะได้เป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนผมว่าอายุสี่สิบขึ้นไปเนี่ย รู้จักหมดแสงสุรีรุ่งโรจน์เจ้าของเสียงเพลงกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งครับ
รักษาเสื้อลายครับ
อ๋อ
พี่กระเป๋าครับพี่กระเป๋า
แต่เห็นว่าแบบพอได้รับการช่วยเหลือเราแต่งเพลงเพื่อเป็นการขอบคุณ
ครับเป็นการขอบคุณด้วยแล้วก็เอาภาพท่านออกด้วย คือทีนี้ไอ้ไอ้ชุดเนี้ยผมทำเองด้วย ครับ ครับ
พี่บิณฑ์ค่ะพี่บิณฑ์ถือให้ อันนี้ตั้งใจแต่งให้ขอบคุณทุก
ด้วยครับทุกคนด้วยเพราะว่า มันเกี่ยวกับผมด้วยช่วงที่ผมได้ตกทุกข์ลำบากตกทุกข์ยาก แล้วก็ช่วงที่ไปร้องเพลงไม่ได้เพราะว่าสายตา แล้วก็พอดีกับจะบังเอิญที่มีโรคโควิดมาด้วยไปร้องเพลงไม่ได้ไม่มีรายได้อะไรนะครับก็เลย เอาเพลงนี้ขึ้นมาโดยที่ผู้ประพันธ์และก็ช่วยกันสนับสนุนอยากให้ผมเนี่ย ได้มีตังค์ท่านไลค์เข้าไปเยอะๆผมก็ได้บ้างยังดีนะครับ
เดี๋ยวเขาโกงอีกนะ
ไม่มีใครโกงแล้วเพราะว่าทำโดยทำเองชื่อเพลงชีวิตแสงสุรี
เอาดีกว่าพี่ใครๆน้องๆเนี่ยนักสื่อ
ครับ ครับ
อยากจะฟังเอาพรที่จำได้ดีๆนะ
ครับ แสงสุรีรุ่งโรจน์คนโปรดคุณผู้ฟัง ร้องเพลงโด่งดัง ยังไม่มีรถขี่หลายปีที่ผ่านมา หิวกระเป๋าจนเอื้อมละอาใส่เสื้อลายเตะท่า ขึ้นรถเมล์ประจำ เช่าบ้านหลังนี้อยู่มานาน สุดโทรมตามกาลใครสงสารผมบ้างน้องนางก็จากกัน อะไรเนี่ย ลืม
โอ้โหกำลังจะเพาะอยู่เลย
พอแล้วครับพอแล้ว
<laughs> ครับพอแล้ว ทีนี้ก็มันมีท่อนหนึ่งว่า พบบิณฑ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ มาช่วยชีวิตตอนที่ผมตกต่ำรักกมากกว่าใคร สื่อโซเชียล ทำดังอะไรเนี่ย สื่อกระแสนะอยู่ไหนเออผู้จัดการเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งโผล่
อ๋อครับ
สื่อกระแส อะไรครับ
อ่าเดี๋ยวฟังฟัง
อ่ามีมีบ้างครับแต่ผม ไม่รับบริจาคอะไรเลยครับผมไม่รับครับผมคือผมไม่ ไม่เปิดไม่เปิดบัญชีอะไรนะครับมีคนบอกว่าทำไมไม่เปิดอะไร คือผม ผมผมไม่มันจะหาว่าเราเนี่ย อะไรอะ สร้างภาพเออครับเกินไปครับมันไม่ทำ ก็มันมีชื่อเสียงตอนนั้นก็ พวกที่ทำเป็นเสียงเขายังอยู่ครับที่เออเออชื่อก็ได้อย่างพวกพี่สวนสันติผู้แต่งเพลงให้พี่หมอเอื้ออารีเจ้าเก่าทำแผ่นเสียงให้ เนี่ยครับพอเขาตายหมดแล้วผมก็ไม่มีคนทำ ผม ผมก็จะซื้อบ้านอยู่แล้วเขาจะซื้อให้พอดีก็ตายซะก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลย ตัวนี้ถ้าผมเปิดบัญชีบริจาค มีแน่นอนครับ เขาพูดมาเลยว่าอย่าสร้างกระแส อะไรเนี่ย ไม่เปิดนะครับก็เขาพูดมาแล้วไง อย่าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวว่าสร้างกระแสสร้างไอ้ทำให้
ใครพี่ใครพูดอ่ะ
มันมันโทรศัพท์มาลงลงเช่นมาเยอะครับ
เรารู้สึกไงที่คนมองอย่างนี้
แต่แต่ที่ว่าที่พูดอย่างเงี้ยก็มีส่วนน้อยแต่ที่พูดว่าน่าสงสารอยู่อย่างนั้นแหละ ก็มีเยอะมากกว่าครับ
เรารู้สึกน้อยใจไหมคะคนพูดอย่างนี้
ก็ไม่น้อยใจหรอกครับเขาไม่เข้าใจเอง เขาไม่เข้าใจคือคือเขาไม่รู้ว่าผมเนี่ย ยากจนจริงๆคือเงินที่ได้มาเมื่อก่อนมันก็ใช้หมดไปอ่ะมันหลายปีแล้วเพราะเราเป็นนักร้องที่เก่าแล้วตกแล้ว ครับ
อยากบอกแล้วคนที่คิดอย่างนี้คะ
อยากจะบอกว่าให้คิดสมัยครับมองมองดูดีๆครับผมไม่ได้สร้างภาพครับที่เจ้านายผมเข้าไปในบ้านที่เห็นกระท่อมผมอยู่ในกรุงเทพ มันเป็นเรื่องจริงครับ บางทีผมก็ ไม่ต้องใช้แก๊สผมใช้ถ่านหุงเอาหุงข้าวต้มแกงอะไรเงี้ยต่างๆอยู่ง่ายๆครับผมว่าผมอยู่งี้ดีกว่าง่ายๆ ครับ
ตัวตัว
ตอนนี้ยังฮะ ตอนนี้ยังแต่ผมว่าข่าวของพี่แสงสุรีออกไปน่าจะออกมาน่าจะออกก้าวออกมา
มีครับแต่ว่าผมไม่บอกชื่อ มีเยอะเลยครับเป็นอย่างผม ด้อยไปกับผมก็มีเยอะครับแต่เขาไม่กล้าแสดงตัวเลย
รอ
เพราะเขาอายหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเขาเคยดังจัดอ่ะ เคยอายอ่ะ
รุ่นรุ่นเดียวกับคุณอาแสง
รุ่นรุ่นกันเนี่ยนะครับ
ก็เนี่ยผมถึงบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่กล้าออกมาเปิดเผยสังคมเพราะว่าเขาเป็นนักร้องที่โด่งดังมากนะสมัยก่อนอย่างพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์ใครจะรู้ว่าจะอยู่อย่างนี้แต่พี่เขากล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยมันคือความจริงนะโควิดมาเนี่ยทุกอย่างมันจบหมดเลย
หลายๆคนครับ ครับจบด้วย
นะครับเคยมีเงินร้องเพลงแต่ละวันวันละสองสามพัน
ก็
วันละห้าพันวันละหมื่นแต่ตอนนี้สองเดือนผ่านมามันไม่มีเพลงที่จะไปร้องที่ไหนมันไม่มีใครที่จะให้ร้อง
ครับมาระเบิด
มันก็หมดสิครับเพราะฉะนั้นนักร้องเก่าๆหรืออะไรก็ที่อยู่สภาพอย่างเงี้ย บอกผมจะครับ
อืม
ผมจะเก็บไปเป็นความลับ แล้วก็มาเปิดตอนนี้ครับอย่างเงี้ยฮะผม
พี่พี่บิณฑ์ค่ะในตัวพี่บิณฑ์คือพี่บิณฑ์ยังจะให้เงินช่วยเหลือหรือว่าเป็นอะไรยังไงกับพี่แสง
ก็ทั้งหมดแหละครับจะเป็นให้ผมช่วยเหลือเรื่องที่อยู่
อืม
นะฮะจะให้เช่าบ้านหรือจะเป็นเรื่องเงินในการช่วยเหลือเบื้องต้นผมก็ยินดีที่จะช่วยอย่างวันนั้นที่ผมไปเนี่ยถ้าผมไปเจอโดยตังหากของผมนะผมรู้เนี่ย
อืม อืม
ไอ้มือเนี่ยผมไม่ได้ให้พี่เขาหรอก
อืม
ผมว่าให้มากกว่านั้นแต่ณวันนั้นคือน้ำท่วมเออไม่ใช่น้ำท่วมก็คือโควิดเข้าไปผมจะให้ครอบครัวละห้าร้อยแต่ไปเจอพี่เขาเนี่ย
อ่า อ่า
มันก็ต้องมากกว่าพิเศษกว่าเพราะว่าคือขวัญใจของผมอ่าณตอนนั้นก็คือหมื่นหนึ่งที่ให้ไป
อืม หลังหลัง หลังจากนี้คือจะมีเพิ่มจากหมื่นหนึ่งแน่นอนใช่ไหมพี่บิณฑ์
แน่นอนครับแต่เพิ่มไปแน่นอนเดี๋ยวผมจะดูที่บ้านของพี่เขาจะทำอะไรได้บ้าง
ก็ก็
จะไปช่วยเขานะครับปรับปรุงเรื่องบ้านก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้หมดมือหมดยังครับ
เหลืออยู่นิดหน่อยครับเหลือหกหกเจ็ดพัน
อ่าเหลืออยู่นิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ต้องช่วย
ซึ่งปรับปรุงปรับปรุงบ้านนี่คือก้อนโตอยู่แล้ว
ก็ต้องก้อนโตอยู่แล้วนะครับต้องอย่างน้อยต้องเป็นแสนอยู่แล้วนะครับปรับปรับปรุงบ้านนะครับผม
ครับ
ถ่ายรูปคู่หน่อยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ